เอส เอ็ม เอ็ม ที วี สถานีข่าวกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น สอง ขอนำเสนอ เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลในทุกภาคกันแล้วครับ วันนี้ทีมงาน เอส เอ็ม เอ็ม ที วี จะนำเสนอทีมที่เข้ารอบและทีมที่ยังมีลุ้นอยู่ กติกาและกฎของทีมที่จะขึ้นมาในรอบแชมเปี้ยนลีก สิบสอง ทีมด้วยครับ ว่ากันด้วยเรื่องกฎกันก่อนครับ จากเดิมปีที่แล้วแต่ละภาคมี สิบหก ทีม ทั้ง สี่ ภาค และภาคใต้มี สิบสาม ทีม จึงใช้กติกาง่ายๆ คือ แชมป์และรองแชมป์เข้าไปเล่นอัตโนมัติ และเหลือ สอง ทีม ให้สำหรับภาคที่มี สิบหก ทีม เอาตำแหน่งอันดับ สาม ที่มีคะแนนดีที่สุดเข้าไปเล่นอีก สอง ทีม โดยแบ่งเป็น สอง สายสายละ หก ทีม ทีมที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่น สี่ ทีมในปีที่แล้วได้แก่ ราชบุรี เอฟ ซี นครราชสีมา เอฟ ซี พัทลุง เอฟ ซี และกระบี่ เอฟ ซี มาถึงในปีนี้ครับ กฎกติกาแตกต่างกันหน่อย คือทีมในปีนี้แต่ละภาคจะไม่เท่ากัน โซนที่มี สิบแปด ทีมคือโซนภาคเหนือ โซนภาคกลางและภาคตะวันออก และโซนกรุงเทพและปริมณฑล โซนภาคอีสานมี สิบหก ทีม และโซนภาคใต้มี สิบเอ็ด ทีม อธิบายกันให้เห็นภาพและตั้งใจฟังกันนะครับ สำหรับโซนภาคอีสานมี สิบหก ทีม ได้โควต้า สอง ทีม ทีมอันดับที่ หนึ่ง คือร้อยเอ็ด และทีมอันดับที่ สอง คือศรีสะเกษยูไนเต็ด โซนภาคเหนือเข้ามา สาม ทีมครับ เชียงใหม่อันดับที่ หนึ่ง ปากน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ ยู อันดับที่ สอง และพิษณุโลก ที เอส วาย อันดับที่ สาม คอนเฟิร์มแล้วทั้ง สาม ทีม เพราะอันดับ สี่ นครสวรรค์นั้นทำคะแนนไล่ตามไม่ทันแล้ว แต่อันดับคะแนนแบบเรียลไทม์ในตอนนี้ ปากน้ำโพกับพิษณุโลกยังคงแย่งอันดับ สอง กันอยู่ ในนัดที่จะถึงในวันเสาร์นี้ มากันที่โซนภาคกลางและภาคตะวันออก ได้โควต้า สาม ทีมเช่นกันคือ อยุธยา เอฟ ซี เข้ามาแน่นอนในฐานะแชมป์ และระยอง เอฟ ซี เข้าวินในตำแหน่งรองแชมป์ ส่วนอันดับ สาม ต้องลุ้นกันระหว่างตราด เอฟ ซี ที่มี หกสิบแปด คะแนน และอ่างทองซึ่งมี หกสิบเจ็ด คะแนน ในนัดสุดท้ายวันเสาร์นี้เช่นกัน ช่องว่างหนึ่งคะแนนใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากัน ส่วนโซนกรุงเทพครับจะได้โควต้า สอง ทีมครึ่ง คืออันดับที่ หนึ่ง ไทยฮอนด้ามาชัวร์แล้ว หนึ่ง ทีม ส่วนระยองยูไนเต็ดมี หกสิบหก คะแนน อาร์แบกมี หกสิบสี่ คะแนน และมอเกษตรศาสตร์มี หกสิบสี่ คะแนน ทำให้ต้องลุ้นกันหลายหน้าเลยครับ เพื่อแย่งอันดับที่ สอง และส่วนครึ่งทีมนั้น โซนนี้ใครอยู่อันดับ สาม ต้องไปเพย์ออฟกับทีมในโซนภาคใต้ครับ เพราะภาคใต้มีสิทธิ์หนึ่งทีมครึ่งเช่นกัน ที่เป็นเช่นนี้เพราะโซนกรุงเทพทีมอันดับที่ สาม มีคะแนนรวมน้อยกว่าโซนภาคเหนือและภาคกลางที่มี สิบแปด ทีม พอเข้าใจกันแล้วนะครับ ส่วนโซนสุดท้ายภาคใต้ครับ โควต้าหนึ่งทีมครึ่ง ตรัง เอฟ ซี มาแน่นอนแล้ว หนึ่ง ทีม ส่วนอีกครึ่งทีมต้องรอลุ้นระหว่างปัตตานีที่มี สามสิบสาม คะแนน และนรายูไนเต็ดที่มี สามสิบเอ็ด คะแนน ใครจะเป็นอันดับที่ สอง เพื่อไปเพย์ออฟกับโซนกรุงเทพในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ที่สนามตินสุรานนท์ ขอสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับ โซนภาคอีสานมีร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ศรีสะเกษยูไนเต็ด โซนภาคเหนือมีเชียงใหม่ เอฟ ซี ปากน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ ยู เอฟ ซี พิษณุโลก ที เอส วาย เอฟ ซี โซนภาคกลางมีอยุธยา เอฟ ซี ระยอง เอฟ ซี ตราด เอฟ ซี หรืออ่างทอง เอฟ ซี ส่วนโซนกรุงเทพนั้นมีไทยฮอนด้า ระยองยูไนเต็ด หรือ อาร์ แบค บี อี ซี เทโรศาสนะ หรือมอเกษตรศาสตร์ที่มีลุ้นและรอเพย์ออฟ ส่วนใต้นั้นมีตรัง เอฟ ซี ปัตตานี เอฟ ซี หรือนรายูไนเต็ด และไปเพย์ออฟ ลุ้นกันนัดสุดท้ายในวันเสาร์นี้ครับ ใครจะได้ไปรอบแชมเปี้ยนลีกประจำปี สองพันสิบสอง และรอจับฉลากในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ แฟนคลับทุกทีมเตรียมตัวเตรียมใจท่องเที่ยวทั่วไทยไปเชียร์บอลทีมรักกันนะครับ สำหรับวันนี้รอบรั้วดิวิชั่นสองต้องขอลาไปก่อน สวัสดี
เอ ไอ เอส ลี รากฐานบอลไทย รักและสามัคคีรวมใจกันไว้ เอ ไอ เอส ลี เพื่อลูกหลานคนไทย ร่วมกันก้าวให้ไกลจากลำ ลูกหลานคนบ้านเดียวกันแข่งขัน